สำนักงานผู้ช่วยทูตทหารทั้งสามเหล่าทัพ ร่วมกันจัดงานเลี้ยงรับรองเนื่องในวันกองทัพไทย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่สโมสรนายทหาร ณ ฟอร์ทเมเยอร์ รัฐเวอร์จิเนีย โดยมีพันเอก ดอกเตอร์ศรัณยู วิริยเวชกุล ผู้ช่วยทูตทหารและผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก นาวาเอกไกรศรี เกษร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ นาวาอากาศเอกธนศักดิ์ เมตานันท์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ให้การต้อนรับเหล่าทูตานุทูตทั้งไทยและต่างประเทศ รวมทั้งข้าราชการและพลเรือนไทยที่เดินทางมาร่วมงาน จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกา พันเอกกฤติจักรชนะเกต รองผู้ช่วยทูตทหาร และรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก กล่าวเชิญพันเอก ดอกเตอร์ศรัณยู วิริยเวชกุล ขึ้นกล่าวเปิดงาน และเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหาร
Admiral Winfield, Vice Chairman, Joint Chief of Staff, General Officers, fellow attaches, dear friends of Thailand. On behalf of the Thai Armed Forces, it's my great honor to welcome you to the Armed Forces Day celebration tonight, and thank you very much for your participation. Again, I hope for continuing and prosperous cooperation between the U S and Thai militaries, as well as other militaries. Again, ladies and gentlemen, thank you for your participation. Before, uh, having some Thai food, let me please close by saying, long live the King. Thank you.
กองทัพไทยสามเหล่า อันได้แก่ กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ต่างเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันประเทศชาติ จากการรุกรานของบรรดาเหล่าราชศัตรูในยามสงคราม และในยามสงบ กำลังพลของกองทัพทั้งสามเหล่าก็มีส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ ดัง นั้นจึงได้กำหนดให้มีการจัดงานวันกองทัพไทยในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปี จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปลี่ยนแปลงกำหนดวันกองทัพไทยจากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปี เป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี